สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ จะพามาชมวิวของเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ แล้วก็รีวิวนาฬิกานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือจะพูดถึงเรื่องนาฬิกาที่ชื่อ Daniel Wellington แล้วก็นาฬิกา Casio ตัวนี้นะครับที่ผมจะรีวิวนี่ครับคือบรรยากาศเมืองอันนี้คือนาฬิกานะครับ คือตัวนี้ผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครจะซื้อ Daniel Wellington ใส่ตัวนี้ดีกว่าครับผม ใส่ตัวนี้ดีกว่าง่ายๆเพราะไอ้นาฬิกาไอ้ DW อ่ะเหมือนมันมาหลอกขายประชาชนนะครับเหมือนเอาแบบว่าควอสธรรมดาธรรมดามาขาย 5-6,000 อะไรเงี้ยผมว่ามันหลอกลวงประชาชน ซึ่งจริงๆมันเป็นแบรนด์ไอ้แบรนด์ micro brand นะครับ คือแบบว่าเขาแบบผลิตที่จีนทำการตลาดใส่เงินเยอะๆเนี่ยจนทุกวันนี้เขาร่ำรวยแบบมหาศาลเลย อย่างที่บอกครับว่า ถ้าจะซื้ออะไรแบบนั้นอ่ะ ซึ่งแบบกับเงินที่เสียไปอ่ะมันได้กลับมาน้อยมากเลยนะครับผม ผมแนะนำนะครับให้ซื้อตัวนี้ดีกว่าไอ้ Casio นะครับนะครับ พอแล้วนะครับสำหรับเรื่องนาฬิกาพามาชมวิวนะฮะอันนี้คือเป็นวิวแค่ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนแม่น้ำอันนี้คือทาง University Zurich นะครับผมทาง museum อีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ Hauptbahnhof ของเมืองซูริกที่โด่งดังมากเลย ก็เคยมีหนังช่อง3มาถ่ายผมจำไม่ได้นะครับ ก็มีมาถ่ายเรื่องสองเรื่องเนี่ยนี่คือรถทรัมนะครับ ในเมืองในซูริกนะครับ จะใช้รถทรัมกับรถบัสในการเดินทางนะครับรถประจำทาง อันนี้ก็คือทางเดินอ้อนี่ครับ Lamborghini แถวนี้ก็ซุปเปอร์คาร์เยอะซุปเปอร์คาร์เยอะอะไรเยอะ นี่ก็เป็นแบบบ้านเรือนตึกช่องผู้คนรถลา เอามาให้ดูเล่นๆครับ ดูแบบว่าสบายตาดูพาเดินชมเมืองอะไรเงี้ย ก็พูดเรื่องนาฬิกาไปด้วยนะครับผม ก็คือผมว่านะ ไอ้ Casio เนี่ยคุ้มครับ คุ้ม ยังไงผมแนะนำ Casio ดีกว่า อย่าไปเอาเลย Daniel Wellington หรือไม่ถ้าเกิดอยากจะใส่นาฬิกาดีๆสักเรือนซื้อสมาร์ทวอชใส่ครับ ใส่ Mi Watch อะไรเงี้ยเรือนละ 3,000 กว่าเงี้ย เป็นสุขภาพบอกเวลาตรงเป๊ะไม่เหมือนกับ Daniel Wellington อะไรก็ไม่รู้มาหลอกขายประชาชน อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับผม ใบไม้จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆจนเป็นสีเหลืองนะซึ่งสวยมากเลยนะครับผม ยังไงก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ดูวิวดูอะไรทิวทัศน์ไปนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย